สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พามาเที่ยว กู่พันนากู่พันนาตั้งอยู่ที่ บ้านพันนา ตั้งอยู่ที่บ้านพันนา ตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แถว บ้านเรานี้เรียกว่า ปราสาทขอมบ้านพันนานะลองไปดูกันว่ามีอะไรบ้างปราสาทขอม นะไปดูกันนะบัดนี้เลยนะครับตามไปเลย มองไกลๆแล้วก็จะเห็นปราสาท หินเป็นศิลาแรงเป็นศิลาแรง ซึ่ง ปราสาทแห่งนี้ตามประวัติความเป็นมาก็สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18นะฮะ ประมาณพ.ศ. 1800นะ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน ที่ 7นะปราสาทขอมเดี๋ยวจะพาไปดูประวัติ ตอนนี้เราดูทิวทัศน์ ปราสาทขอมรอบๆก่อน ว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะก็จะมีประตูเข้าไปนะ มันเป็นอโรคยาเป็นอโรคยสารเป็นที่รักษา เป็นที่เป็นโรงพยาบาลเป็นสถานพยาบาลในสมัยก่อนนะฮะ นี่ดูนะฮะมีประตู นี่เป็น หินศิลาแรงนะเป็นหินศิลาแรงโดยรอบๆ บริเวณ พื้นที่โดยรอบนี้ก็ประมาณ4ไร่นะประมาณ4ไร่ พื้นที่ซึ่งทางกรมศิลปากรประกาศ ให้เป็นเขตโบราณสถาน ใครจะเอาวัวเอาควายมาล่ามกินหญ้าไม่ได้นะแถวบริเวณนี้ เป็นสถานที่ของกรมศิลปากรเป็นโบราณสถาน อันนี้ก็เป็นสระน้ำ เป็นสระน้ำเก่าแก่โบราณสถานเช่นเดียวกัน น้ำใสสะอาด ก่อด้วยหินศิลาแรงนะ หินศิลาแรงในสมัยโบราณคนโบราณสร้างได้แข็งแรงมาก ดูรอบๆนะทิวทัศน์รอบๆบริเวณ ปราสาทขอมหรือกู่นะ ทางภาษาราชการเรียกว่ากู่แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่า ปราสาทหิน ที่ว่าปราสาทขอมเพราะว่า ขอม สร้างในสมัยของ กษัตริย์ขอมในสมัยนั้นนะพระเจ้าชัยวรมันนี่เป็นขอม ชัยวรมันที่ 7 ดูนะฮะ ทิวทัศน์สวยงาม เขาก็จะจัดงานประจำปีช่วงเดือน 3เป็นบุญข้าวจี่ จะมีข้าวจี่ยักษ์ ที่บ้านพันนาจัดการฉลองเป็นประจำทุกปีทุกปี ก็จะมีว่างเว้นบ้างในช่วงโควิดไม่รู้จะมีการจัดหรือเปล่าในช่วงเดือน 3ที่จะถึงนี้ อันนี้วิวทิวทัศน์โดยรอบๆนะโดยรอบๆปราสาท ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็ได้นะอากาศเย็นสบายตอน เย็นๆตอนเย็นๆอากาศเย็นสบายยิ่งหน้าหนาวยิ่งเย็นเลยนะยิ่งหน้าหนาวนี่ เย็นสบายมีสนามหญ้านั่งเล่น บางคนว่าโอ้ไม่กล้าไม่กล้ากลัวกลัว <laughs> บางคนก็อาจจะกลัว นะมันเงียบสงบจังเลยนะฮะบริเวณนี้ นะเป็นปราสาทหินนะฮะเป็นปราสาทหิน หินศิลาแลง นี่ก็จะมีองค์ปราสาท ตรงกลางด้วยนะมีองค์ปราสาทตรงกลาง นะเป็นหินศิลาแลงนะฮะ ก็สงวนไว้อนุรักษ์ไว้เป็นโบราณสถาน ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ศึกษา แต่ก่อนสร้างได้ขนาดนี้ถือว่าโอ้สุดยอดมากนะฮะ สุดยอดมาก เป็นศิลปะขอม อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะอีกมุมหนึ่ง ทิวทัศน์รอบๆก็มาดูก้อนหินนะมาดูก้อนหิน <laughs> ก้อนหินศิลาแลง ในองค์ปราสาทก็มีคนจุดธูปจุดเทียนไว้ด้วยนะข้างใน มีคนมาจุดธูปจุดเทียนอาจจะมาขออะไรสักอย่าง ก็ตามความเชื่อนะ บางคนก็อาจจะ มีความมุ่งหวังอะไรปรารถนาอะไรก็มาขอนะมาขอเทวาอารักษ์ เชื่อกันว่า ในปราสาทก็มีเทวดารักษาอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูประวัตินะประวัติความเป็นมาของกู่ พันนาหรือว่าปราสาทขอมแห่งนี้นะฮะ อันนี้ประวัติกู่พันนานะบ้านพันนาตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร นะ เป็นอโรคยศาลสร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่ 18นะ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7นะกรมศิลปากร ประกาศขึ้นเป็นโบราณสถานเมื่อปี 2478 นะเนื้อที่บริเวณนี้ก็ประมาณ 4 ไร่เศษๆนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของตำบลพันนา อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร แผนที่ที่ใครจะเดินทางมาสถานที่ตั้งผังบริเวณกู่พันนา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ สวัสดีครับ